วันนี้วันที่ 2 ของ holiday นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวลาวกัน ไปเที่ยวลาวอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งแท็กซี่ไปที่สนามบินดอนเมืองค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ กำลังรอเช็คอินไปเที่ยวหลวงพระบางกันค่ะ
Full attention to the cabin crew in front of you.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seatbelt.
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน
ก่อนที่จะลงจากเครื่องบินครับ ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตัน นักบินผู้ช่วย ตลอดจนพนักงานต้อนรับทุกคน ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกในโอกาสต่อไป ที่แอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจในทุกเที่ยวบิน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ลาวแล้ว ตอนนี้แลกเงินลาวนะคะ แลกเอาเงินไทยแลก 5,000 บาท ได้เป็นเงินลาว 3,229,000 กีบ ตอนนี้เงินลาวอยู่ที่บาทละ 645 นะคะ นู่นใจดู นี่ค่ะ เป็นฟ่อนเลย มีเงินเป็นฟ่อนแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ จับเงินล้านเอาไปตั้ง 3 ล้าน เสร็จแล้ว ใส่ใบข้าวเหนียว เอาเลย ตลาดเช้าหลวงพระบางค่ะเพื่อนๆ 6 โมงเช้า กล้วยปิ้ง ปิ้งหมู Sorry. The same we eat in hotel. Yeah.
여보야, 뒤돌아봐봐.
ข้าวเหนียวหม้อเนาะ ปิ้งหมู แจ่วปู ปิ้งไก่แหนม โอ้ย มันแก้ว โอ้ รังผึ้ง โอ้ย รังผึ้งบักใหญ่ โอ้โห What a view กินข้าวหน้าน้ำตกนะคะ โอ้ วิดีโอ กินข้าวริมน้ำตกนะคะ
他们生活的地方。啊，你看他们生活的地方哈。
看下去啊。在那里玩可以，在那里玩可以，在那里玩也可以。
You can go? Bye. Oh, thank you.
ปิ้งหมูปิ้งไก่ค่ะ ปิ้งหมูปิ้งไก่ ปิ้งปลาเป็นตากินเนาะ <laughs> ไส้ปิ้ง แมวมันบอกว่าทำไงกูจะได้กิน ผีเสื้อ โอ้ย ผีเสื้อเต็มเลย แมวก็นอนจ้องแล้วจ้องอีก ทำไงเนาะ กูจะได้กินเนาะ ทำยังไง ทำยังไง
There they do something like sugar on, sweet thing, and they like that.
อือฮึ บนวัดพระธาตุภูสีแล้วค่ะ มาดูพระอาทิตย์ตกสงสัยไม่ได้ดูหรอกคนเป็นแสน
但我媽個面應該黃，因為成日激氣，冇血氣。
你都知道啊。
即係冇
I don't want to walk away. 说实在的，我也不是老实些。你是那个在做那点，那我。
そうだ、マッサージしよう。朝日が昇る。
ね。
ここからまた出てきたりしないかな。逆に。そう。
ตลาดมืดหลวงพระบางค่ะ
아우, 안 깎아준다, 야.
안
안 깎아줘.
아이, 그러지 말라니까. 이런 데를 깎는 재미가 있어.
근데 안 깎아주잖아. 인상 바꿨습니다, 야. 아우, 돈 봐. 돈 많이 모았네.
จับก็ตอนนั้น
991.
ไม่นานมันรู้กี่เดือน 3 เดือนแมงลูกกัดค่อยนอน
นกสีนี่งาม
Oh, yeah. Drink. Watermelon and so. แหนมเนืองแบบลาว